บ่าวลาน้อยสิไปทางไหนเนาะบัดนี้ เอ้าเหยียบไปในนี่ละ โอ้เพิ่นไปฮอดพุ่นละ โอ้เขาเพิ่นก็งามงามพี่น้อง เป็นเม็ดเป็นห่วงขนาด แกงหน่อไม้นี่แกงใส่หยังแสบแม่
แกงใส่หม้อ
เอาแล้วแกงใส่หม้อได้ได้ก่อนนะ
แกงใส่หม้อ
บ่น้องแน่น่ะ เฮ็ดได้ได้ก่อนนะจักแสบแกงใส่หยังจักแสบ
แกงใส่หม้อ
แกงใส่หม้อเนาะอืมคันแกงใส่ใบตองนี่เขาบ่ได้เอิ้นแกงนะพี่น้องคือเอิ้นหมกเนาะ
หมกอันนั้น
แม่นความเพิ่น กราบสวัสดีและสบายดีพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวลาน้อยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวลาน้อยสิพา พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี มาอัปเดต เฮือนของแม่คำตาเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ อ่าหลังจากที่เราบ่ได้มาหาเพิ่นก็เป็นเวลา สามสี่ วันพี่น้อง สามสี่ วันเนาะที่บ่าวลาน้อยบ่ได้มาหาแม่เพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่น ไปฮอดไสแล้วเนาะ อ่าเฮือนเพิ่นสร้างไปฮอดไสแล้วเดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาทุกคนมา อัปเดตนะกันพี่น้องก่อนสิไปอัปเดตเฮือนเนาะพี่น้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาน้อยเด้อเนาะ หลังจากที่น้องอาเบยไปก็เงาๆซึมๆหน่อยหนึงพี่น้องอะ ไปพี่น้องไปเฮ็ดเวียกต่อเฮา หลังจากที่เฮาเข้าไปเบิ่งในเฮือนเพิ่นพี่น้อง เฮานำหาเพิ่น เพิ่นมารีตักน้ำอยู่พี่พี่น้องป๊าดโตความขยันขันแข็ง น้องแน่นหน้า อ้าวแล้วแล้วบ่นะฮะ
โดย
สบายดีเด้อน้องแน่นหน้าสบายดีเด้อป้าดพี่น้อง อันนี้ก็คือบอนที่เพิ่นมาตักน้ำเป็นประจำบ่นี่ฮะ มาตักนี่บ่เป็นประจำ
โดย
หาไปทางไหนบัดนี้
มือเพื่อน
ใช้ละทางมือทางนี้แหละ
โดย
เฮาสินำเบิ่งน้องเพิ่นหาบน้ำเด้อพี่น้องว่าโธ่ มาตักในนี้ตลอดเลยบ่นี่ฮะ
โดย
อืมน้ำใส่ก็คือมาเอาแล้วนี่ เทื่อหนึงนี่มามาจากเทื่อไอ้มือหนึงนี่มาจากเทื่อตักน้ำ
สามเทื่อ
สามเทื่อ อะไรลงทางนี้บ่นี่
โดย
อ๋อพี่น้องทางเพิ่นลง บ่ละหน่อยสิไปทางไหนเนาะบัดนี้ เอ้าเหยียบไปในนี่ละ โอ้เพิ่นไปฮอดพุ่นละ โอ้เขาเพิ่นก็งามงามพี่น้อง เป็นเม็ดเป็นห่วงขนาด สินำไปเบิ่งน้องแน่นหน้าเพิ่นตักน้ำก่อน กับเพิ่งแล้วเนาะบ่ได้มาหาน้องเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดนักเรียนเพิ่นเนาะพี่น้องชุดเพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะ อืม จักหาบแล้วแต่เช้ามานี่
หาบหนึ่ง
หากะหาบหนึ่ง
โดย
อะไรแสดงว่ายังอีกสองหาบเด้เนาะ แม่เพิ่นนึ่งข้าวบ่อันนี้ ขออนุญาตเปิดเบิ่งเด้อ โอ้บ่แม่นพี่น้องนึ่งผัก นึ่งผัก เนาะ แม่เพิ่นนึ่งผัก แม่ไปไสล่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ เฮาสินำไปเบิ่งอีกพี่น้องเพิ่นยังสิไปต่อเนาะ พอดีละ สอบถามน้องเพิ่นท่าแม่เพิ่นมาแล้วก็จั่งสิสอบถามแม่เล็กน้อย แล้วก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตเรือน ฮอดไสฮอดไสแล้วเนาะ น้องแนนนานี่เกี่ยวข้าวได้อยู่บ่
ได้
เกี่ยวข้าวได้ดำนาเด้
เป็น
ดำนาก็เป็น
โดย
เฮ็ดกินเด้
บ่เป็น
เฮ็ดกินบ่เป็นโอ้ เดี๋ยวจักหน่อยก็เป็นเนาะโอ้ยากยากเติบอยู่เด้อทางไปนี่เด้อ โอ้หน้านี่ไผเป็นคนดำนี่ฮะน้องแนนนาก็ดำนำบ่นี่
โดย
โอ้เป็นเนาะ เป็นเด้อพี่น้องน้องแนนนาดำนาพู้ สุกบ่เลย สะออนห่วงเขาเด้เนาะ กลิ่นหอมธรรมชาติพี่น้องอ๋อโตะ หอมแบบธรรมชาตินี่ล่ะเขาเอิ้น สวรรค์บ้านนา เมื่อกี้เห็นใส่อันนั้น ใส่ขันตักบัดนี้ใส่คุเลยบ่บัดนี้
ลืมเอา
ลืมเอามา
โดย
ตักได้อยู่บ่ใช้อยากเบิ่ง ระวังเด้อ โอ้เต็มคุพู้ แข็งแรงขนาดเนาะ อ้าโตะ สมแล้วเป็นลูกของแม่ว่าซั่น แม่เพิ่นก็น่าสิไป หากินบ่หรือไปไสแหละเราก็บ่รู้คือกันเนาะ อื้อ ฮึบ ปาดโธ่โอ้จนเซ เซหน่อยหนึ่งพี่น้องไปเราก็สิย่างนำหลังเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งบาดนี้ เบิ่งน้องแนนนาตักน้ำแล้วเราจั่ง ไปสำรวจเรือนเนาะพี่น้องเนาะ ว้ายระวังเด้อน้องแนนนาเอ้ย โอ้อันนี้ก็ ทางเพิ่น ย่างมาเนาะ โอ้ยเปื้อนอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่อนเพิ่นย่างมานี่ก็ได้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเฮา ปูเผือดบ่แหละ โอ้เผื่อเมื่อฮอดพุ่นนี่ เหลือครึ่งคุเนาะ <laughs> หยอกไปดอกหยอกเต็มคือเก่า เที่ยวที่สองผ่านไป เที่ยวที่สามต้องตามมา เทลงอีกคือเก่าบ่เนี่ย โอ้ อ่าโถ่ จวดลงไป พอหรือยัง
ยัง
ยังอีก
โดย
ไป พี่น้อง ในเมื่อน้องแน่นหน้ายังบ่พอเฮาก็ยังบ่พอคือกันเฮาก็สิย่างไป เอาไปนะแม่นะ คันน่ะบ่เอาบ่รอบนี่
เอา
เอาเนาะโอ้ดีดีดีโอ้เกือบย่างไปเลยเด้เนาะ คันบ่บอกนี่ย่างไปเลยล่ะ
โดย
โดยเพิ่นว่า โดยไปหมดทุกอย่างแหละอ่าไปต่อบัดนี้ แถวสุดท้ายเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ตอนแรกได้ได้ตักบ่ตอนแรก
ตัก
ตอนแรกก็ตักอีก ว่าแสดงว่ามือหนึ่งไร่ก็สามหาบต้นนี้เนาะ
คันหมดตักคันบ่ได้หมดก็บ่ได้ตัก
คันหมดก็ตักคันบ่ได้หมดก็บ่ตักเนาะน้องเพิ่นว่า
โดย
อืม เช้านี้กินข้าวกับหยังเช้านี้
ไก่
กินกับไก่โห คือได้อาหารดีแท้บัดนี้
ไก่ผูกแขน
ไก่ผูกแขน
โดย
เขาผูกอยู่ไสแหละ
อยู่เฮือนพ่อบ้าน
โอ้เขาผูกแขนอยู่เฮือนพ่อบ้าน ไผไปไปผูกมันน้องแน่น่านะไปผูก
โดย
ไปนำเขา โอ้กินข้าวอยู่เฮือนผูกแขนเลยเนาะ อืม น้องแน่น่ากินข้าวกับไก่เด้อมื้อเช้านี้ ต่างจากบ่าวลาน้อยบ่าวลาน้อยกินข้าวกับกบ อืม ก็คือถ้าบ่ได้เอาคุมาเอ้ยถ้าบ่ได้เอาคันมาพี่น้องโอ้บ่แม่นคุถ้าบ่ได้เอาคันมาเพิ่นก็สิได้ เอาคุตัก แต่ว่าเพิ่นเอาคันมาเพิ่นก็เบาแรงลงเสียเวลาแหน่แต่ว่าเบาแรงลงเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิได้ใส่คัน ระหว่างคันกับคุนี่อันใดตักง่ายกว่ากัน
คัน
คันตักง่ายกว่า
โดย
อืมสำหรับน้องเพิ่นก็คือคันตักง่ายกว่าเนาะ แต่ว่าสำหรับบ่าวหลานี่คุได้สิง่ายกว่าเพราะว่ามันแล้วไว แล้วก็ ต้องอาศัยแรงนำพร้อมเนาะมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเด้พี่น้อง มาคันสิถือให้ อืม จะได้ผัดน้ำเผือดลงไปหมดอีก แถวสุดท้ายแล้วนี่เนาะ
โดย
อืมไปพี่น้องไปต่อ เบิ่งน้องเพิ่นหาบนี่ แต่คราวบ่าวหล้าน้อยยังน้อยก็ได้หาบคือกันแบบนี้ได้พี่น้อง ตักน้ำรับจ้างแต่กี้นี่โอ้ยโอ่งละสามพันกีบพี่น้องป๊าดโต ตั้งแต่น่าจะประมาณปีสองพันสิบห้าเนาะปีสองพันสิบห้า คศสองพันสิบห้าแหละอ่าบ่าวหล้าน้อยตัก ไปไปต่อ คือจั่งว่าเห็นแม่มาเนาะเมื่อกี้เนาะ ปึ๊บปั๊บอืมน้องแนนนาเพิ่นโอ้แม่มาแล้วแม่มาแล้วสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดีเด้อโดยสบายดีป๊าดโธ่หนึ่งพักบ่นี่
โดย
เมื่อกี้นี่เราลักเปิดเบิ่งแล้วอะนึกว่าหนึ่งข้าวหนึ่งผักเนาะ
หนึ่งพระ
อืมเฮ็ดเมนูหยังกินตอนเที่ยงนี่
ไม่ยัง
บ่มีหยังอ้าวเด้
มันได้หาหน่อไม้เกาะหน่อไม้แกง
เกาะหน่อไม้สิมาแกงบ่
โดย
โอ้เราเบิ่งน้องแนนนาเพิ่นตักน้ำถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะพี่น้อง ไปส่งคันให้เพิ่นก่อนเกือบบ่าวหล้าน้อยเกือบถือมาเลยเด้อก็คือมื้อนี้เนาะเพิ่นสิแกงหน่อไม้ให้ช้างกินเนาะพี่น้องเนาะก็คือแกงหน่อไม้กินเที่ยงเนาะส่วนนึ่งผักนี่บ่รู้ว่าเพิ่นสิกินนึ่งผักนี่สิกินกับหยังนี่
กินกับแจ่ว
กินกับแจ่วเนาะอืมแซ่บบ่กินนึ่งผัก
โดย แซ่บ
แซ่บเนาะแม่มาแต่หาหน่อไม้บ่เมื่อกี้
แล้วก็เอาหน่อไม้นะคะ
โอ้สะพ้อจั่งว่าบ่เห็นไปเกาะเอาหน่อไม้เนาะ
มา อืม
สิต้มแกงแล้วเนาะ
บ่เอาเอาเอาตัวนี้ลูก
บรรยากาศเรือนเพิ่นพี่น้องก็คือฝนก็หยุดแล้วเนาะฝนหยุดแล้วมื้อหนึ่งมื้อนี้บ่มีฝนตกเลยมื้อนี้ก็คือน่าจะพายุปิดเบิดแล้วเนาะนะโอ้มีน้ำแข็งพร้อม
อืมนี่มันหินส้ม
อ๋อหินส้มโอ้คิดว่าน้ำแข็ง
ก็ว่าย่อเจาะกลาง
ไปไปเบิ่งหน่อไม้แม่เพิ่นมาได้มาพี่น้อง
ต้มปลาจนกระ
สมอนฝ่ายมาป๋อเป็นเป้าชอบใช้ตะแกรงต้องบอกว่าขอนึกก่อยนึกหันหงอัน
ป๊าได้อิหยังกินนะ กินขนม ผู้บ่าวน้อยกินขนมพี่น้องนี่พี่น้องหน่อไม้
เจ้าชิเจาะหรือปะแกงไปมาปอกี่
หน่อไม้แม่เพิ่นไปหาเมื่อกี้นี่
กันอะไรเอาช่วยเจียมไม่
ต้ม
เธอตีไปเลยตะแยะไกอากาศ
จ้ำแจ่วก็คักคือกันเด้อพี่น้องเนาะ
ก็ไปนั่งกับปะแกงตะรังก็จิกวาง
ต้มจ้ำแจ่วแซ่บคือกันเด้อ
มันไปก็ห่มมาปอก็เอาช่วยเจียมไม่
โอเคพี่น้องเรามาสำรวจเรือนกันต่อเนาะหลังจากสามสี่มื้อ
ไป ก็อีนึก
เราบ่ได้มาเรือนเพิ่นพี่น้องมาฮอบนี้ป๊าดโถพู อยากว่า ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนลังนี่เนาะโอ้ จะสิขึ้นไป สำรวจทางเทิงพี่น้อง ถือว่า ดำเนินการมาครึ่งทางแล้วได้พี่น้องอาจจะขอนเลยก็ว่าได้เนาะที่เหลือก็มีตั้งแต่เสริมเล็กน้อยแล้วก็มุงหลังคาแล้วก็แอมเนาะพี่น้อง ถือว่าสำรวจ ทัวร์แล้วก็พื้นเทิงพี่น้องมานี่นี่
ครับพระเจ้าดูแบแบเศร้ากูจ้ะ
คันได้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นที่เห็มหอยเนาะ น่าจะยืม ขึ้นมาอึ๊บ
แบเศร้ากูจ้ะ
ขึ้นมาสำรวจอยู่เทิงป๊าดโทษพี่น้อง
อะไรเบิร์ดเบ๊ะเบ๊ะ
โอ้ ถามสางพี่น้องนี่ โอ้ เบิ่งสร้างเพิ่นตอกก่อนพี่น้อง สบายดีเด้อสร้างเด้ออ่ะสบายดีอยู่เทิงเด้อ
โดยโดยโดย โดย
โดยโดยโดยอ่ะสบายดีสบายดี
ได้ดี
มาแต่เช้าแต่เที่ยวเนาะมื้อนี้เนาะ
วอนอนอยู่พี่
ฮะ
นอนอยู่พี่
นอนอยู่พี่
พี่ได้นอน
อะไร เบิ่งบ่นอนสร้างพี่น้อง โอ้บ่นอนสร้างโอ้สะพ่อเห็นมุงเห็นมอนอยู่เทิงเนาะ
เลย
นอนอยู่พี่เลย
เลย
โอ้เร่งเพื่อให้มันแล้ว
นอนสองคืนเลย
สองคืนแล้วบ่นอน
เลย
อ๋อ กลับมาหอบนี่คือแบบ เป็นหูเป็นหางขึ้นลายเลยบาทนี่
เลย พ่อเด็กอะฝนตกบุเถื่อได้เห็ดตอนบ่าย เห็ดอันนี้นี่
อืม
เห็ดอันนี้เราได้กบแปน จะได้กลางอันนี้แล้วจึงมากบอยู่ที่เห็ด เดี๋ยวมาแต่ผุนกับแปดโมงเก้าโมงคนเสาร์สัปดาห์หนึ่งก็มา ลัดเอาทางนี้เลย
นัดมาเลย
เดี๋ยว
โอ้
ลัดก็นอนเลยคือการมือ
นอนอยู่นี่เลยเนาะนอนผู้เดียวบ่เนี่ยคือว่าเห็นผู้เดียว
เดี๋ยว บ่ นอนได้พอเท่า
พอโอ้พอเฒ่าอยู่หลุมพี่น้อง พอเฒ่าอยู่หลุมบ่บ่
โดยคืนนี้เพิ่นมานอนนำกัน ชวนเพิ่นมานอนนำกันมาม่วนนอนคนเดียว
เออ ผู้เดียวนอนบ่ม่วนเนาะ
เลย
อ่า
มือดันก็นอนสองคนกับอันนั้นหันหักเพิ่นข้าวเวียกป่าเพิ่นเสีย
โอ้ก็คือ
เสียวานนี้ครับตอนเจ็ดโมงโดยเจ็ดโมงแปดโมงแล้วเพิ่นเสียแล้วก็
อีกผู้หนึ่งเนาะ
ก็ให้เมื่อละ เราเฮ็ดท่าอยู่ที่ มันจะบ่เสียเวลา
อืม
ทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้ว่านั้นจ้ะ
โดยโดย โอ้ไก่สิแล้วแล้วเด้อบาดนี้ นี่พี่น้อง เฮ็ดอันนี้แล้ว แล้วสิไปทางไหนต่อบัดนี้สิเฮ็ดอะไรต่ออีกบัดนี้
จะดีปะ
ใส่วงเรียบร้อยแล้ว
เสียนั้น กบแปน
กบแป้น
เลยกบแปนตอนบ่ายบางเทื่อก็ที่ได้แอมไว้ก็ บ่ได้นอนนะ ไปให้มันพระ
อันนี้นี่แอ้มอันนี้แอ้มถาวรบ่หรือว่าแอ้มชั่วคราว
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่
แม่น
บ่อันนี้เชือกขาว
แอ้มชั่วคราวเนาะ
โดย
แล้วถ้าแอ้ม
คันว่าได้กบแปลนจังหน่อยก็ทอนเลยแหละ
โอ้คันถ้ากบดีๆก็สิ
โดย
ถาวรเลยเนาะ
โดย
อ๋อ
ลบเหลี่ยมรถอันนั้นหมดก็ถาวรเลย
อืมคาดว่ามื้อนี้สิเฮ็ดไปฮอดขั้นใดมื้อนี้กะว่า
คันได้ ครบอันนั้นแปลนเขา
ครบครบแปดแล้ว
โดยได้จักซาวแผ่นนะคันได้จักซาวแผ่นกับแยมตัวนี้ให้มันฮอดแอวนี่
อืม
เฮ็ดผู้เดียวได้นี่
ผู้เดียวบ่เนี่ยฮะตั้งผู้เดียวเลย
เรา โดย โดย
ป๊า
ผมกบเลย
สร้างมืออาชีพพี่น้อง
ตอนนี้ก็เฮ็ดแต่เช้าหน่อยหนึ่งเขาว่าลมมาแอนนี่ก็อยู่นำเขาอีกจนบ่ายได้เฮ็ด
อืมเพิ่นมาล่ม
<laughs> โดยให้ไปขาเก่าแล้วว่าเล่นนำกันเพิ่นก็มาคุมื้อมื้อนี้แล้วบ่ได้เราบ่ได้มา
อืม ช่างผู้หนึ่งมาคุมื้อเนาะพี่ทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ก็คือญาติเพิ่นเสียเนาะ
โดย
เพิ่นก็เลยได้เมือเฮ็ดธุระเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง
โดยมันคาเด้อันนั้นสว่าอยู่ในเฮือนก็มีไผมีแต่เพิ่นผู้เดียวแหละ
อืม โดย
คนลูกก็บ่ได้อยู่ลูกไปหาเงินมีแต่ผู้เดียวหากัดคาแน่เพิ่นหันลูกอันนั้นเด้ลูกลูกอาเพิ่น
อืมมื้อเช้านี้กินข้าวกับหยังแหน่นี่มื้อเช้านี้
กินต้มอะไรแกงต้มไก่เพิ่นอันนั้นผูกแขนน้าบ่าวนี่
โอ้กินต้มไก่
ผูกแขนลูกเพิ่นหั่นน้าบ่าว
คือในบ้านนี่บ่
โดย
อ๋อ
เพิ่นตักมาให้ให้ในนามามาให้
ตอนเที่ยงทันได้กินเนาะตอนเที่ยง
ยัง
อืม
สิเข้ากินสูงบ่โอ้ยเบิ่งทาง <laughs> จะได้ข้ามไปทางใด
อืม
อะไรจังนอนวะโอ้ยลำบากอีหยังแม่นว่าลูกน้อยจะกินนมเนาะ
<laughs>
<laughs> นอนอยู่นี่มันสบาย
โดยโดยโดยแม่นแม่นแม่น
หนึ่งสองมากับเวียกแล่นแน่ตอนเช้าก็เฮ็ดเอ้ย
อาก็คือตื่นมาก็เฮ็ดเลยเนาะแล้วก็มันจั่งสิ
โดย อืมมันจึงแล้วว่า
ไวขึ้นแหน่แม่นบ่
ว่าเร่งก็เร่งก็เข้าก็มันสิสุกอยู่ซะได้
เร่งเต็มที่เลยบ่เดี๋ยวนี้
โดยหากก็บ่ค่าปานใดดอกเฮามันมีหลายคนอยู่เพียงแต่ก็บ่ม่วน
อืม เกี่ยวข้าวก็มีหลายคนเนาะ
มันเป็นหัวหน้าครอบครัวไปก็บ่ม่วนแล้วยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนเนาะ
โดย
บ่ได้เฮ็ดก็อย่าเฮ็ดเครื่องกินเครื่องอยู่หาให้เข้าอันละซื้อหันซื้อนี่ว่าซั่นซะ
โดยโดยโดย โดยอืมพี่น้องเรามารอบนี้ก็ถือว่าห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้เนาะก็คือ ตอนแรกนี้เนาะเพิ่นสิไปกบใหม่เด้อพี่น้อง กบแป้นเนาะแป้นก็น่าสิก้องอยู่หั่นแหละแม่นบ่
นั่นแหละ
เนาะก็คืออันนั้นแป้นเนาะพี่น้อง เพิ่นสิกบเพิ่นว่าประมาณอ่ายี่สิบแผ่นเนาะแล้วสิมาแอมทั้งเทิงนี้ แอมบอนเพิ่นนอนแล้วก็ บังพ้นพร้อมเนาะพี่น้อง แต่ว่าแอแอมแป้นที่เพิ่นกบให้เพิ่นสิแอมถาวรเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นบ่ได้แอมถาวรเนาะ อันนี้ก็คือแอมชั่วคราว โดยโดย โอ้แน่มาเมื่อเช้านี่คือว่าปาดมุงหลังคาเลยว่ะ <laughs> ขึ้นมาเบิ่งโอ้เพิ่นเฮ็ดชั่วคราวก็คือ เพิ่นเฮ็ดอ่าแพตั้งคุ้มเพื่อที่จะรักษาเครื่องของของเพิ่นเนาะ เพราะว่าหน้าฝนเด้ ก็ต้องรักษาเนาะ
บ้านกบ บ้านกกอก
บ่อนกบใหม่กบบางเทื่อกบอยู่เทิงเนาะ
เออส่วนหลายกบอยู่เทิงที่มันบ่บ่เปียก
แป้นก็ขึ้นมาเทิงบ่มากบเทิงบ่
มาพี่มัด
เออ
ทางนั้นมันกบมันเปียกเวลาฝนตกเออที่คานยาง <laughs> เลยมากั้งอยู่พี่
โดยโดยโดย
เตียงก็ยังบ่ทันหามเขา ก็เลยมา หามเข้าอยู่พี่มันสบาย
อืม เฮาลงไปทางหลุมก่อนพี่น้องบัดนี้เฮาสำรวจเทิงครบบ่ได้พาพี่น้องเบิ่งเทิงๆมาแล้วเนาะ สิไปเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดกินจักหน่อยเนาะพี่น้อง
กบก็กบก็ได้กบหน่อยเออก็ได้
มาสบายดีพอเพิ่นเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อพอสบายดีเด้อโดยโดยสบาย
เจ้าเจ้าเจ้าอยู่นี่ฮะ
อ๋อนอนนี่บ่คืนนี่
นี่เลยนอนน้ำลาน
นอนน้ำร้านโอ้ร้าน
เออ อันนี้ลานคิงคิงเลย
ร้านคิงๆบ่นี่ก็ได้
เออนี่อันนั้นละคิงคิงเลย
อันนั้นคิงๆโอ
เออ้ เห็นมือปุกนี่ก็พ่อมดปัด
โดยโดยโดยมาหมัดอันนี้เนาะ
เออมามัด
อ๋อ
นี่ก็ ล้านไผ่
ร้านไผ่
อืม
ก็คือเมียเพิ่นบ่
อืม
โอ
นี่
้เมียสางเด้อพี่น้องมาเบิ่งเมียสางเด้อบาดนี้
เบียร์สาง
เฮาบ่ได้พอบ่บ่บ่เคยฮู้จักจักเถื่อสบายดีเด้อเมีย
อ๋อเพิ่นนี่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 
นี่เฮือน
สางเด้อ
นี่ได้นี่
สบายดีลูกเออเออ
สบายดีเด้อ
นี่เหือนนี่ได้
โอ้เฮือนอยู่นี่บ่
เออแม่แล้ว
เออผัวขหารเป็นช้างหักละตาย
เออพัวเป็น
อ๋อ
แล้ว
ช้างแล้ว ตัดเหือน
บ่
ตัดตายแล้วตายจนแปดที่นี่
อ๋อ
หลาน ในนั้นแหละ
โดยโดยโดย ก็คือผัวเพิ่นเสียแล้วเนาะ
เสียแล้วลูก
บ่แม่นผู้นั้นบ่
บ่นี่พูน
โอ้คือว่าผู้อยู่เทิง
พี่น้องกัน
อ่า
อะไรบ่แม่นได้พี่น้อง
ร้าน อันนั้นเพิ่นนั่นนี่บันปง คุณ
โดยโดยโดยโอ้
บันปงหักร้าน
ร้านคือกันเนาะ
เออแม่เขาเจ้าจะพี่หมด เอาผัวบันปง
อ๋อโดยโดยโดย
แม่เพิ่นแม่ร้าน
โดยบ่แม่นเด้อพี่น้องแก้ใหม่เด้อ <laughs> ก็คือบ่แม่นเมียช้างผู้นี้เนาะแต่ว่าเป็นร้านไผ่ของเพิ่นคือเก่าเนาะ โอ้แนวนั้นได้พี่น้องนะ แก้ใหม่เด้อพี่น้องบ่ถูกได้อเมื่อกี้เนาะ ปาโธ่ถูกใจสร้างอยู่เทิงบาดนี้เอ้า แก่ใหม่แก่ใหม่เอาใหม่ <laughs> เบิ่งแม่เพิ่นจักหน่อไม้ต่อพี่น้อง แม่สิต้มหรือสิแกงอันนี้
ที่แกง
สิแกงเนาะ
แกง แกงแล้ว
โดย
อืม
โดตะกลางเด้อ
แกงหน่อไม้นี่แกงใส่หยังแสบแม่
เก่งใช่ไหม
เอาแล้วแกงใส่หม้อ ได้ได้ก่อนนะ
แกงใส่หม้อ
ว่าน้องแน่น่ะ เฮ็ดได้ได้ก่อนนะจากแสบแกงใส่หยังจากแสบ
เก่งใช่ไหม
แกงใส่หม้อเนาะอืมคันแกงใส่ใบตองนี่เขาบ่เอิ้นแกงนี่พี่น้องคือเอิ้นหมกเนาะ
มกอันน่ะ
แม่นความเพิ่นโอ้ก็ถือว่าสนุกสนานพี่น้องในมื้อนี้เนาะ ป่าสนุกสนานแบบ เดี๋ยวเฮาจังมาติดตามกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะขั้นตอนการแกล้งของแม่เพิ่นเนาะในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลาสิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง